สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า FC ทุกๆคนเนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ามื้อนี้แอดก็มีแนวทางลาวสามัคคีของวันที่ 27 เดือน 8 2564ให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าเนาะแต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลของวันที่ 25 เนาะจ้าลาวสามัคคีผลของวันที่ 25 3 ตัว 029 กับ 70เนาะจ้า029ก็มาตัวเด่นเนาะจ้าเด่น 0 29ก็มาเด่น9รูดวิ่งเนาะจ้ะส่วนตัวจอเฮาบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ท่านใดจับตัวเด่นมาใส่กับเลขกำลังวันเนาะจ้ะก็จะได้92เนาะจ้ะ2อยู่ในกำลังวันเนาะ ส่วนตัวจอเฮาก็บ่มีก็หลุดไปเนาะจ้ะ70 70ก็เข้าตัวเด่นรูดวิ่งเนาะจ้ะ0เนาะส่วนตัวจอเฮาก็บ่มาอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็หลุดไปเนาะจ้ะแต่ถ้านำ9กับ0ไปรูดไปวิ่งเนาะจ้ะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้าสายรูดวิ่งก็มาเนาะจ้าทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่ตัวจอเฮากับบ่เข้าเนาะจ้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้าเฮาก็ไปเบิ่งของวันที่ 26เนาะจ้าแต่ก่อนจะรับชมกะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า วันที่ 27 เดือน 8 ลาวสามัคคี เด่นที่ 0 กับ 8 รูดวิ่งเนาะจ้ะ ส่วนตัวเจาะ 01 02 03 07 80 81 84 86 ส่วนตัวเน้น 80 84 03 01 เลขกำลังวัน 6 1 7 9 ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็ลองเบิ่งในตารางวันเนาะจ้ะในตารางวันสามารถนำไปรูดไปวิ่งได้หรือจับคู่ในนี่ก็ได้เนาะจับเหรียญกับตัวเด่นก็ได้เนาะจ้ะหรือว่ามีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วก็เอามาจับใส่กับเลขกำลังวันเนาะจ้ะเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเนาะจ้ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้ะใจตรงกันก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะจ้ะเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้า สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะจ้าละร่ำรวยๆเนาะจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ